สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการนำเอาของเหลือกิน มาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ ก็มีบางท่านนะครับ ก็สอบถามมาว่ามีของเหลือกินพวกข้าวพวกอะไรเหลือ จะเอาไปทำอะไรดีนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการนี้ผมก็เคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เลยนำเอามาเสนออีกครั้งเพื่อเป็นการนำเสนอให้ท่านได้นำเอาของเหลือกินเหลือใช้ที่เป็นอาหารนะครับ เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ผมใช้แล้วทดลองใช้มานานพอสมควรนะครับ ก็ขอยอมรับว่าเป็นปุ๋ยหมักที่ได้ประโยชน์อย่างมากนะครับ สามารถแทนปุ๋ยเคมีได้เลยทุกสูตรนะครับ เอาไปใส่ผักเอาไปใส่ต้นมะนาวหรือต้นพืชต่างๆนะครับ ก็เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ดีกว่าน้ำหมักชีวภาพหลายๆอย่าง เพราะว่าในส่วนผสมนี้นะครับ มันก็สารพัด อย่างเช่นข้าวนะครับที่เราเหลือกินก็เอามาใส่แกง พวกต้มยำพวกผัดอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีพวกเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ก็จะได้โปรตีนนะครับ ก็จะเป็นพวกกรดอะมิโนซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำเร็จรูปสำหรับพืชเหมือนกันนะครับ ส่วนพวกข้าวพวกอะไรก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับ แล้วที่เราจะใส่ลงไปนะครับ นอกจากที่เรากินแล้วนะครับ อย่างพวกกากมะพร้าวนะครับ พอเราคั้นกะทิเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็พวกเปลือกไข่นะครับ อย่างนี้นะครับ นอกจากเราเอามาตากเพื่อใส่โรยตามใต้ต้นไม้แล้วเพื่อให้ได้แคลเซียมแล้ว เราก็สามารถขยำขยำขยำนะครับ ก็ใส่ไปในถังหมักได้นะครับ ก็จะได้พวกแคลเซียม และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปลือกไข่นะครับ ก็ยังมีไข่หลงเหลืออยู่ เราจะสังเกตได้ว่าไข่ที่เราตอกออกมามันจะไม่ออกมาหมดนะครับ ในส่วนนั้นคือจะได้โปรตีนเหมือนกันนะครับ อะไรก็แล้วแต่ผลไม้ที่เราเหลือกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็น ส้มเป็น มะละกอหรือพวกแตงโมเปลือกแตงโมก็ได้นะครับสับสับสับ ถ้าจะให้ดีนะครับเราก็สับ สักหน่อยนะครับให้มันละเอียดสักนิดนึงเวลาใส่ลงไปมันจะย่อยสลายได้ง่ายนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับก็หา ถังมาเล็กๆนะครับดูว่าบ้านเรามีของเหลือกินเหลือเยอะไหมถ้าไม่เยอะก็ขนาดนี้ก็พอนะครับอันนี้ก็เป็น กระป๋องใส่สีนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกระป๋องนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าถัง ถังที่ใส่ซื้อบัวมานะครับเราก็มาใช้ประโยชน์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ ที่ใช้สองถังก็เพราะว่า เวลาเราเอาอาหารใส่นี้แล้วนะครับ พอมันใกล้จะเต็ม เราก็พอนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่อันนี้นะครับ อันนี้ก็หมักไปสัก สักสองอาทิตย์ก็ได้นะครับ เมื่อสองอาทิตย์แล้ว เราก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ส่วน ของใหม่ๆเราก็ใส่ถังใหม่ พออันนี้หมดอันนี้ก็ได้นะครับเราก็ใช้อันนี้แล้วเอาของเหลือกินอันใหม่ก็มาใส่อันนี้ก็คือย้อนไปย้อนมาแต่เวลาใช้ก็อย่าใช้ให้มันหมดนะครับก็ให้มีเหลือ ติดสักเศษหนึ่งส่วนสี่เพื่อที่จะได้ยังมี จุลินทรีย์อยู่นะครับพอเราเอาอาหารอันใหม่ใส่ไป มันจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้ก็จะช่วยย่อยสลายอาหารที่เราใส่ไปได้นะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของแต่ละวันอย่างสมมติว่า เราอาจจะหา กระป๋องหรือถังอะไรเล็กๆพอใส่เสร็จ นะครับก็มี อะไรก็ใส่ไปนะครับในวันวันหนึ่งพอตอนเย็นก็เอามาใส่ เมื่อใส่แล้วนะครับ เราก็หาไม้สักอันหนึ่งเอาไว้ใกล้ๆนะครับใส่แล้วเราก็คนนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่จะต้องใส่ก่อนที่เราจะใส่ พวกของเหลือกินพวกนี้ก็คือ นี่ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์อาจจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราทำก็ได้อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำมาก็อาจจะเป็นพวกน้ำซาวข้าวก็ได้นะครับน้ำหมักชีวภาพน้ำซาวข้าวหรือถ้าท่านมีอะไรก็ใส่เป็นพวก อี เอ็ม นะครับ เป็นพวก อี เอ็ม ก็ได้นะครับหรือพวกจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะครับเราก็ใส่ไปก่อนนะครับใส่ไปสัก ถ้ามีมากก็ใส่ไปหนึ่งขวดเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็เทใส่เข้าไป จุลินทรีย์นี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ตัวย่อยสลายของสิ่งที่เราใส่ไปนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวที่เราซาวข้าวทิ้งกันทุกวันนะครับ ก็เอามาใส่นะครับ ก็ดูว่าถ้า ถ้ามันมีทุกวันนะครับน้ำซาวข้าวส่วนมากก็มีทุกวันนะครับ เรา เมื่อใส่เราก็คน ปกติน้ำซาวข้าวเราก็มีทุกวันนะครับเราไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าวสดๆนอกจากเราจะเอามาทำหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพน้ำซาวข้าวแล้วนะครับ ถ้าเหลือกว่าการทำน้ำหมักชีวภาพน้ำซาวข้าวแล้วก็เอามาใส่นี้แล้วนะครับ เราก็น้ำข้าวซาวข้าวสดๆนะครับก็ไปรดต้นไม้ รดพืชผักได้เลยนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินหรือ จุลินทรีย์ที่เราใส่ไปนะครับมันก็จะไปช่วยย่อยสลายน้ำซาวข้าวนะครับก็ให้เป็นประโยชน์กับต้นพืชได้ ส่วน เมื่อเราหมักไปแล้วประมาณสัก ครึ่งเดือนนะครับนะเราก็ถ้ามีนะครับ นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับก็จะได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะครับ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีธาตุอาหารเยอะแยะนะครับพวกวิตามิน บีรวมต่างๆวิตามินซีวิตามินดีแล้วก็มีพวกกรดอะมิโนนะครับก็หลายชนิดนะครับและอีกอย่างหนึ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจะไปจับเอาก๊าซพิษที่เกิดขึ้นจากการหมักอันนี้นะครับก็ให้ก็ทำให้แก๊สหรือก๊าซพิษนะครับที่เกิดขึ้นมา ถูกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจับเข้าไว้นะครับก็จะแปลสภาพให้เป็นสารที่เป็นประโยชน์ ต่อต้นพืชได้เหมือนกันนะครับวิธีการใช้นะครับ ผมจะใช้อย่างนี้นะครับอย่าง เป็นไม้กระถางนะครับผมก็จะใส่นะครับตัก ตักทั้งน้ำทั้งเยื่อนะครับเราก็คนแล้วก็ตักนะครับแบบนี้นะครับ สักสามสี่ช้อนนะครับก็ดูกระถางนะครับว่า ใหญ่หรือไม่ถ้าเป็นวงบ่อนะครับ ที่ปลูกมะนาวเราก็อาจจะใส่เยอะขึ้นไปอีกสักหน่อยสัก อาจจะสักสิบช้อนก็ได้แต่จริงๆแล้วเราก็หา อะไรใหญ่ๆกว่าช้อนนะครับเอามาตักใส่พอประมาณนะครับให้รอบๆตรงขอบบ่อถ้าเป็นกระถางก็รอบๆกระถางนะครับอย่าไปใส่ให้ชิด โคนต้นนะครับเพราะว่า ปุ๋ยหมักพวกนี้จะมียังมีแก๊สอยู่นะครับก็ต้องระวังด้วย นะครับเพราะอาจจะทำให้เป็นพิษต่อต้นไม้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเอาไปใส่ต้นไม้แล้วนะครับเราก็เอา น้ำลดลงไปนะครับแล้ว ถ้ามี ดินหรือปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมักนะครับ เราก็เอามาโรยทับในส่วน ที่เป็นปุ๋ยหมักของเรากินนี้นะครับหรือว่ากระถางหรือวงบ่อที่เราปลูกนั้นนะครับ มีดินพอที่จะ ขุดลงไปได้ เราก็ขุดลงไปแล้วเอาปุ๋ยหมักอันนี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เอาดินกลบนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่ต้นไม้ให้ดูนะครับพอเป็นพิธีนะครับ อันนี้ผมก็จะลองใส่ดูนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นไม้กระถางก็คือเป็นมะนาวนะครับว่าใส่ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คนๆนะครับ ตักใส่เข้าไป ประมาณสักสี่ช้อนนะครับ กลิ่นของมันนะครับก็จะเป็นกลิ่นหอมอมเปรี้ยวนะครับไม่ใช่กลิ่นเหม็นบูดนะครับ เพราะว่าเราได้ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์และ น้ำตาลไปบ้างนะครับ พอตะกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ว่าถ้าเรามีน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลนะครับเราก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับ นอกจากหัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็รดน้ำครับ รดน้ำพอชุ่มนะครับ แล้วเราก็เอาดินกลบนะครับ ดินที่เราโกยมาตะกี้นะครับ แต่ถ้ากระถางไหนหรือว่าวงบ่อไหนนะครับเราเห็นราก มันโผล่ขึ้นมานะครับ การที่เราจะเอาอะไรไปโกย ก็จะทำให้รากขาดได้ เราก็ใส่ไปบนเลยครับไม่ต้องโกยดินเพียงแล้วเราก็เอาดินนะครับ เอ่อเอาดิน โรยลงไปนะครับโรยตามลงไป พอประมาณนะครับบางๆเพื่อกลบให้ปุ๋ยหมักที่เราใส่ลงไปนะครับได้อยู่ ในดินนะครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับสำหรับการ เอาปุ๋ยหมัก จากของเหลือกินมาใส่ต้นมะนาวครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ